สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาเล่านิทานให้ฟัง นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่อันไกลโพ้น เต็มไปด้วยสัตว์หลากหลายชนิด หนึ่งในนั้นคือเจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อย เป็นสัตว์ที่วิ่งได้ไว หนีได้เร็วที่สุด
กระต่ายเป็นยังไงเหรอคะ
กระต่ายเป็นยังไงน่ะหรอ กระต่ายก็หูยาวๆ ตาโตๆ ฟันซี่หน้าคู่ ก็โตเหมือนกัน ตัวทั้งตัวก็เต็มไปด้วยขน หางก็จะเป็นหางกลมๆ ขนปุกปุยเลยแหละ
ขนกระต่ายน่าจะนุ่มนิ่ม หนูอยากลองจับจังเลย
เหรอ งั้นเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะ อ่ะ พี่วางบนมือเราแล้วอ่ะ ลองจับดูสิ
กระต่าย กระต่ายจริงๆด้วย
เมื่อไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยตา น้องๆจึงสัมผัสได้ด้วยใจ เปิดใจของคุณ เปิดตาของคุณ เปิดโลกใหม่ให้ตัวคุณ ส่งต่อโลกใหม่ให้สังคม ได้ที่มูลนิธิช่วยคนตาบอดในพระบรมราชินูปถัมภ์ หรือ www.blind.or.th/volunteer แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน